มีคำถามสองคำถามอยากถามคุณหมอนะครับคำถามที่หนึ่งถามว่าระหว่างผู้ชายโกหกกับผู้ชายเจ้าชู้แบบไหนดีกว่ากันแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับระหว่างผู้หญิงที่ฉลาดกับผู้หญิงที่สวยครับแบบไหนที่ผู้ชายชอบกว่ากันครับ
เอาละครับเอาคำถามแรกก่อนผู้ชายโกหกผู้ชายเจ้าชู้ผู้หญิงชอบแบบไหนมากกว่ากันผู้หญิงไม่ชอบทั้งสองแบบนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับการสำรวจวิจัยของดูเล็กซ์เนี่ยนะครับใน Global Sex Survey เนี่ยออกมาเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยเกี่ยวกับการติดเอดส์เนี่ยปรากฏว่าชายไทยเนี่ยนะครับเป็นคนหรือผู้หญิงด้วยนะครับมากที่สุดที่ไม่ยอมบอกคู่ครับว่าตัวเองไปมีความประพฤตินะครับเป็นไง นอกใจหรือไปมีความสัมพันธ์แบบเจ้าชู้นึกออกไหมครับถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นที่เป็นแบบนั้นเพราะลักษณะเฉพาะของคนไทยก็คือโดยปกติถ้าเกิดเราสารภาพในศาลลดครึ่งราคาใช่ไหมครับ กรณีนี้ใครไปมีความสัมพันธ์นอกใจคนสารภาพทีไรนอกจากไม่ลดครึ่งราคาแล้วตายทันที เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ผู้ชายโกหกใช่ไหมครับเพราะบอกจริงแล้วเป็นไงบอกจริงก็ตายส่วนไอ้เจ้าชู้เนี่ยมันอยู่ในเลือดครับอยู่ในสายเลือดมีการศึกษาวิจัยพบว่าผู้ชายนั้นเกิดมาตามกรรมพันธุ์เจ้าชู้แต่คุณผู้ชมทางบ้านห้ามเอาคำอ้างนี้ผมไปอ้างนะครับเพราะว่าคนวิจัยไม่ใช่ผมอ่านมาเฉยๆแล้วคนทำวิจัยเขาก็บอกเลยว่าห้ามอ้างแต่แท้ที่จริงแล้วถามว่าทำไมผู้ชายต้องเจ้าชู้เหตุผลก็เพราะว่าผู้ชายนั้นแก่ยากแต่ตายง่าย นั้นจึงมีผู้ชายหลงเหลือในโลกนี้น้อย ส่วนผู้หญิงนั้นจะอยู่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นผู้ชายมันก็ต้องต่อผู้หญิงเยอะกว่าใช่ไหมครับเพื่อการเจริญพันธุ์เราดูที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเยอะไหม เยอะเลยแต่คนเราอยู่ในสังคมครับสังคมเราต้องมีกฎกติกามารยาทส่วนผู้หญิงถามว่าผู้หญิงจะชอบผู้ชายประเภทรูปหล่อหรืออะไรนะครับ
ไม่ใช่ครับถามว่าผู้หญิงระหว่างผู้หญิงฉลาดกับผู้หญิงที่น่ารักอะครับแบบไหนที่ผู้ชายชอบมากกว่ากันครับ
ชอบมากกว่า ระหว่างผู้หญิงฉลาดกับผู้หญิงที่น่ารักการศึกษาวิจัยออกมาแล้วครับยืนยันชัดเจนว่าผู้ชายชอบผู้หญิงที่น่ารักครับ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่โง่ๆครับคุณผู้ชมทางบ้านจำไว้นะครับถึงฉลาดก็ต้องแกล้งโง่ครับผู้หญิงที่ฉลาดอยู่กับผู้ชายได้ไม่นานเพราะนี่เป็นนิสัยของผู้ชายผู้ชายจึงชอบผู้หญิงที่น่ารักและผู้หญิงที่ฉลาดแต่ทำเป็นโง่นิดหน่อยเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดในโลกนี้ นะครับนี่ไม่ได้เข้าข้างผู้ชายนะครับคุณผู้ชมผมตอบแบบเป็นกลางๆ